แล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของ blacklist เนี่ยหลายๆคนก็เหมาไปเลยแม้แต่แบงก์ชาติคนสองคนนั่งทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ให้กับประชาชนฟังเนี่ยเขายังพูดเลยบอกว่าเนี่ยมีพรรคการเมืองเสนอจะยกเลิกเครดิตบูโรผมไม่ได้พูดซะหน่อยว่าผมจะยกเลิกเครดิตบูโรผมยกเลิก blacklist ในเครดิตบูโรแล้วจะมี ระบบ credit score มาแทน
Welcome to AIMHOUR. The soul of AIMHOUR is to encourage people to communicate. We believe in bridging the gaps with words. We believe in education. We believe in being a student of the world and expanding our boundary as a global citizen. In this hour, there will be flaws in our English, but that is not the essence of it. The key things are that we get to communicate, we get to bridge the gaps, and we get to be a global citizen. I hope we can agree on that and enjoy this hour. โอเค คุณกรณ์ครับเรื่อง เอางี้เลยแล้วกันเริ่มต้นจากว่า ในความหมายของคุณกรณ์ Blacklist Credit Bureau แปลว่าอะไรครับ
โอเค ความหมายของผมเนี่ยก็คือระบบเครดิตบูโรณปัจจุบันนะครับเป็นระบบที่ จารึกประวัติการ ผ่อนชำระหนี้
อือฮึ
นะฮะ โดยที่ไม่ได้มี การนำข้อมูล
อืม
อื่นๆมาประมวลรวมในการที่จะประเมิน
อือฮึ
ระดับความน่าเชื่อถือของผู้กู้เงิน
อืม
นะฮะ แล้วก็วิธีการใช้ข้อมูลในเครดิตบูโรเนี่ย มันเสมือนกับการ ระบบ blacklist นะครับที่ใครที่เคยผิดนัดชำระหนี้มาเนี่ย
อืม
ก็จะมีรายชื่อการผิดนัดชำระปรากฏ
อืม
อยู่ในตัวเครดิตบูโรและนั่นเป็นข้อมูลเดียวนะครับที่
อืม
สถาบันการเงินมีในการที่จะประเมิน
อืม
แล้วก็จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ใครที่มีประวัติเสียในการชำระหนี้เนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินจากในระบบได้
อืม
เราก็เลยบอกว่าระบบนี้เนี่ย มันล้าสมัย
อืม
นะครับ เราควรที่ยกเลิกระบบ blacklist นี้เนี่ยแล้วก็หันไปใช้ระบบที่เรียกว่า credit score การประเมินและคำนวณรวม credit score เนี่ยคือการนำข้อมูลอื่นๆนะครับมาเป็นประมวลรวมด้วยถ้าจะใช้คำนี้ก็ได้ เอาข้อมูลทั้งเป็นข้อมูลบวกและข้อมูลลบ
อืม อืม
เพื่อที่จะมากำหนดว่า เอมผมนะ
อืม
มีคะแนน ที่สะท้อนระดับความน่าเชื่อถือของเราอย่างไงนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเทอมลูกนะฮะ รายได้ อันนี้ยังไม่นับรวมถึงสิ่งที่เรียกว่า alternative data อีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเราก็พูดถึงเรื่องนั้น
อืม
เพียงแค่มีข้อมูลที่ครบถ้วนมากอย่างนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยเป็นภาพที่มีความแม่นยำชัดเจนขึ้น
ฮะ
เหมือนกับตอนนี้เนี่ยถ้าลองจินตนาการนะครับแพลตฟอร์มอย่างพวก delivery เนี่ยนะเขาก็มี พวกเด็ก เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในระบบของเขาเขาสามารถที่จะประเมินความน่าเชื่อถือของ เจ้าหน้าที่ของเขาแต่ละคนได้เสนอสินเชื่อให้ได้อย่างแม่นยำมากกว่าธนาคารเพราะอะไรเพราะเขามีข้อมูลว่า
อืม
เอ้คนนี้ ขยันในการทำงานแค่ไหน
อืม
ทำงานวันละกี่ชั่วโมง
อืม
มีรายได้เท่าไหร่เขารู้เป๊ะๆเลยนะครับมีพฤติกรรมอะไรยังไงเนี่ยจาก Data ข้อมูลที่เขามีเนี่ยที่แม่นยำมากก็ทำให้เขา มี credit score
อืม
นะครับของคนคนนั้นที่แม่นยำเขาไม่ได้จำเป็นต้องไปสนใจเลยว่าเคยผิดนัดชำระหนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าเขาถือว่าข้อมูลของเขาเนี่ยครบถ้วนกว่า
อืม
นะครับเขาก็สามารถที่จะปล่อยหรือเสนอสินเชื่อให้กับ คนคนนั้นได้นะฮะ
อืม
เมื่อสักครู่ผมพูดถึง alternative data
อืม
ความจริงมันไปไกลกว่าครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราแยกประเด็น alternative data ไว้กัน
ได้
คือเรื่องเครดิตบูโรคืออย่างนี้ฮะผมว่าจุดต่างระหว่าง ข้อมูลที่ผมได้จากนักข่าวผมกับนโยบายของคุณกรณ์คือว่าเอาจุดร่วมก่อน ถ้าผมเข้าใจผิดคุณกรณ์ช่วยเสริมได้นะครับ ต้องการที่จะ protect คนที่จะไปกู้นอกระบบ
ต้องการ protect ให้เขาไม่จำเป็นต้องไปกู้นอกระบบ
ใช่
ใช่
ไม่ให้เขาไปกู้นอกระบบถูกป่ะทั้งเครดิตบูโรทั้งนักข่าวของผมแล้วก็นโยบายของพรรคคุณกรณ์แต่ว่าจุดที่ต่างมันเหมือนว่าฝั่งของนักข่าวผมเนี่ยก็จะยืนยันว่าใช้คำว่า
ใช่
blacklist เครดิตบูโรเนี่ยอาจจะ misleading เพราะว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่จริง
โอเค มันเป็นการถกเถียงในคนละ เขาเรียกอะไร universe กัน
อืม
นะฮะ คือถ้าไปถาม ภาษากฎหมายหรือว่าทางฝ่ายกำกับดูแลเนี่ยเขาบอกไม่มี
อืม
blacklist นะฮะไปถามชาวบ้าน
อืม
ทุกคนยืนยันว่ามี นะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเนี่ย
โอเค
สมมุติว่าเขามีประวัติในตัวเครดิตบูโรเขาไปขอเงินกู้เนี่ยเจ้าหน้าที่แบงค์ทุกคน
อืม
ก็จะบอกเขาบอกไม่ได้ติด blacklist
อืม
มันเป็นภาษาที่ใช้ในการอธิบายสถานะของเขา
อือฮึ
แม้แต่ลองย้อนกลับไปดูรัฐบาลเนี่ยครับ รัฐมนตรีเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคือ มีความการ เสนอรัฐมนตรีช่วยคลังนะเสนอแผนที่จะแก้ปัญหานี้
อืม
เขาก็ใช้คำว่าเพื่อแก้ปัญหา blacklist
อืม
นะครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์หลายๆบริษัทนะครับ
อืม
มีการโฆษณาผมจะไม่เอ่ยชื่อว่าบริษัทไหนบ้าง
อืม
นะฮะเขาก็ใช้คำว่า เรา คือมองข้าม blacklist นะฮะคือประมาณอย่างนั้นคือมันเป็นคำที่ใช้กันอย่างทั่วไปพูดไปทุกคนรู้
อืม
ทันทีว่าหมายถึงอะไร
อืม อืม
นะฮะ แสดงว่าในตัวของมันเองเนี่ย มันคือมีจริง
อืมอืม
นะครับมันไม่ได้เป็นมายาคติ
ผมว่า argument ฝั่งที่จะมา against เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าพอไปโบลให้เป็นเรื่องนโยบายหลัก อาจจะยิ่งทำให้คน ตกใจกับสิ่งนี้แล้วก็ไปกู้นอกระบบมากขึ้นไปอีกด้วย
โอ้ไม่คือผมคิดอย่างนี้เอง ผมเนี่ยมองว่าเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือน
อืม
นะฮะแล้วก็ปัญหา ในแง่ของโอกาสในการเข้าถึงแหล่งสินเชื่อใน อัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากของคนไทยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับ แล้ว เรื่องนี้เนี่ยเราต้องหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องระดับประเทศและนี่คือสาเหตุที่เราถึงหยิบยกนโยบาย เรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายสำคัญของพรรค
อืม
นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนนะคราวนี้คุณจะมาแค่พูดตามตรงนะพักหนี้ คุณจะมาแค่แบบอะไรยืดหนี้ มันไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาเลยความจริงมันสะสมปัญหา
อืมอืม
เพิ่มเติมให้กับตัวลูกหนี้ในอนาคตด้วยพักหนี้แต่ ดอกเบี้ยยังหมุนอยู่นะพอถึงเวลาคราวนี้ บานเบอะเลยไม่สามารถได้รับผิดชอบได้
อืม
แล้ว ก็การกู้ยืมเงินนอกระบบเนี่ยมันก็ยังเป็น ภาระที่ใหญ่เกินไปกว่าที่พ่อค้าแม่ขายประชาชนทั่วไปหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กเนี่ยจะแบกรับไว้ได้นะครับจะเติบโตได้ถ้าเราต้องการ
อืม
ระบบเศรษฐกิจที่มันมีการแข่งขัน
อือฮึ
ที่โปร่งใสและเป็นธรรมเนี่ยเรื่องของ โอกาสการเข้าถึงแหล่งการเงินที่เป็นธรรมเนี่ยสำคัญมาก
อืมอืม
นะนี่คือจะยังไงก็แล้วแต่เป็นสาเหตุที่ผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญ
อืม
คราวนี้ เราจะเสนอเรื่องนี้ยังไงนะครับเราก็พยายามที่จะเสนอไปบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ระดับโครงสร้างที่ต้องเข้าไปแก้
อืม
ไม่ใช่เรื่องของการตั้งงบประมาณขึ้นมาเพื่อพักหนี้หรืออะไรแค่นั้นเนี่ยนะครับมันต้องไปแก้ที่ตัวโครงสร้าง ผมมีคำถามต่อเนื่องเพิ่มเติมด้วยซ้ำไป
อืม
เรื่องของสเปรดดอกเบี้ยของแบงก์ไทย
อืม
นะครับซึ่ง มันปฏิเสธไม่ได้มันสูงมากนะออสเตรเลียเนี่ยผมมีคลิปตอนนี้ที่ว่อนอยู่ในโซเชียลเนี่ยผมหยิบยกเปรียบเทียบตัวอย่างง่ายๆนะครับระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออสเตรเลียที่ 4% เทียบกับอัตราดอกเบี้ยการกู้ซื้อบ้านที่ออสเตรเลียที่
อืม
5% ต่างกัน 1% ของไทยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเปอร์เซ็นต์ครึ่งอัตราดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้าน
อือฮึ อืม
6% ครึ่งต่างกัน 5% นั่นคือ 5 เท่า
อือฮึ อืม
นะฮะแต่ละเหมือนกับเราคุ้นชินกับเรื่องนี้มากชิลมาก
อืม
นะครับแต่นี่คือต้นทุนที่สูงกว่าประเทศอื่นเขาอย่างมหาศาล
อือฮึ
นะครับ มันถึงเวลาที่ต้องมาตั้งคำถามว่ามันเป็นเพราะอะไร และเพื่อแฟร์นะผมก็จะบอกว่าแล้วมันไม่ใช่ว่าธนาคารไทยเนี่ยกำไรแบบบานเบอะเกินกว่าคนอื่นเขานะ
อืม
แถม กำไรก็ยังไม่ค่อยดีต่างหาก
อือฮึ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันรายได้เยอะแต่กำไรน้อย
อืม
นะครับแสดงว่าอะไรต้นทุนมันสูง
อืม
นะครับต้นทุนมาจากอะไรบ้างนี่คือเรื่องที่เราต้องไปวิเคราะห์ แล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของ blacklist เนี่ย หลายๆคนก็ เหมาไปเลยแม้แต่แบงก์ชาติ
อืม
นะครับแบงก์ชาติคนสองคนนั่ง ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ให้กับประชาชนฟังเนี่ยเขายังพูดเลยบอกว่าเนี่ยมีพรรคการเมืองเสนอจะยกเลิกเครดิตบูโร ผมไม่ได้พูดสักหน่อยว่าผมจะยกเลิกเครดิตบูโรผมยกเลิก
อืม
blacklist ในเครดิตบูโรแล้วจะมี ระบบ credit score มาแทน
อืม
คือบางที ความ สับสน นะครับในเจตนาตั้งใจของเราเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
แต่ถ้ามานั่งพูดมาคุยนะครับมา แลกเปลี่ยนในแง่ของมุมมองความตั้งใจของเราเนี่ยคือหนึ่งเราไม่ได้ยกเลิกเครดิตบูโรสองเราไม่ได้แม้แต่ล้างประวัตินะครับ
อืม อืมอืม
ประวัติยังมีอยู่เพียงแต่ว่า เราต้องแปลงประวัตินั้นเนี่ยให้ออกมาเป็น credit score ที่สะท้อน ระดับความน่าเชื่อถือที่แท้จริงของคน
ครับครับเมื่อกี้ผม ให้คุณกรณ์พูดเรื่อง alternative ใช่ ปะ
Alternative Data ยกตัวอย่าง เดี๋ยวนี้มันมีบริษัทที่เขาบอกว่าการประเมินความน่าเชื่อถือ
อืม
ของมนุษย์เนี่ยนะฮะมันไม่ได้ประเมินด้วยเพียงแค่แบบ
อืม
ไปบิลค่าโทรศัพท์หรืออะไรเท่านั้น มันประเมินจากพฤติกรรม
อืม
นะครับมันประเมินจากพฤติกรรม เขาก็ใช้ alternative data แล้วก็ใช้ AI ในการประเมินว่า สมมุติ คนอยู่บ้าน ประเภทแบบนี้หรือเรียนจบสถาบันนี้ที่เมืองนี้แนวโน้มโอกาสที่จะออกมาเป็นคนแบบไหนอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
อืมอืม
หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือนะครับเขาประเมินว่าสมมติคุณเป็นประเภทคนที่ต้องรอให้มันขึ้นขีดแดงก่อนถึงจะชาร์จไฟแบตเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็อาจจะสะท้อนว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่ค่อยระมัดระวัง
อืม
ไม่ค่อยรอบคอบ แต่ขณะที่บางคนนี่คือแบบเห็นปลั๊กไฟเห็นสายชาร์จนี่ต้องชาร์จเผื่อไว้ตลอดเวลา อันนั้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าคุณเป็นคน
อืม
แบบอาจจะอนุรักษ์นิยมหน่อยนะครับระมัดระวังหน่อยฮะ
คุณกรณ์เป็นแบบไหนนะฮะ คุณกรณ์เป็นแบบไหนครับ
มีทั้งสองแบบครับ คือแล้วแต่เลย
แล้วแต่วันนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยถือไอ้ power bank ด้วยนะฮะ
อืมอืม
ถ้ามี alternative data มาประเมินผมนี่คือยังจะจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกว่าผมเป็นคนแบบไหน
ฮะ
แต่ว่า เนี่ยมัน ผมกำลังจะบอกว่ามันคือ data
อืม
point นั่นแหละนะครับที่เอามาใช้ในการที่จะประเมิน
อืม
ความเสี่ยง แล้วก็มีพวกสถาบันการเงินมาซื้อ ไอการประมวลรวมข้อมูลแบบนี้จากบริษัทนี้เนี่ยเพื่อไปใช้ในการทำ
อืม
credit score ให้กับลูกค้าเขาเหมือนกัน
อืม
แล้วผมจะบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำโอ้โหไอ้กฎหมาย เครดิตบูโรเนี่ยมันเขียนไว้เท่าไหร่20 กว่าปี
อืม
นะคือตั้งแต่หลังต้มยำกุ้งนะ
อืมอืม
คือมันถึงเวลาที่มันจะต้องเอากลับมาอัปเดตนะครับเอากลับมา หรือเพื่อให้มันทันสมัยแล้วก็
อืม
เพื่อที่จะแก้ปัญหาโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนที่เป็นธรรมของประชาชนได้
อืม
โหวตเพื่อไทยปะล่ะ
โหวตก้าวไกลปะล่ะ
โหวตภูมิใจไทยปะล่ะ
ติดตามการเลือกตั้งกับพวกเราสำนักข่าว TODAY โหวตปะล่ะ